สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นั้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดมีเหตุวางระเบิดคาร์บอมที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีสร้างความสูญเสียให้กับชีวิตและทรัพย์สินมากมายทีเดียวครับ เหตุร้ายรายวันซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นก็ทำให้หลายชีวิตหลายครอบครัวต้องเผชิญกับภาวะของการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวและหวาดระแวงให้แก่ผู้คนทั้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เองหรือพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเขตเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับซึ่งก็เกิดเหตุร้ายขึ้นมาหลายครั้งในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวมาโดยตลอดนะครับว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นอีกทำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมถึงประชาชนที่นี่เองก็มีการเตรียมความพร้อมและวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มข้นทีเดียวครับบรรดาห้างร้านขนาดใหญ่ต่างๆนะครับก็มีการขยับตัวโดยการช่วยเหลือตัวเองเพื่อป้องกันเหตุร้ายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับก็เป็นแนวกำแพงคอนกรีตป้องกันระเบิดคาร์บอมซึ่งวางอยู่หน้าห้างไดอาน่าห้างใหญ่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ซึ่งก็ทำมาจากท่อซีเมนต์ข้างในก็บรรจุทรายนะครับส่วนด้านบนนั้นก็ตกแต่งด้วยไม้ประดับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเพราะพวกเขามองว่าไม่อยากให้เกิดความสูญเสียไม่อยากที่จะให้เกิดเหตุร้ายเหมือนกับพื้นที่อื่นๆ
เราเน้นเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะหน้าห้างทำไมมีท่ออะไรมาวางอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ พยายามทำในการดูแลลูกค้ารักษาบ้านเรานะครับแล้วก็รวมไปถึงรักษา ความปลอดภัยของเมืองหาดใหญ่ด้วยนะครับท่านหลายคนจะเข้าใจว่าเราพยายามทำเต็มกำลังความสามารถนะครับเรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงอาศัยว่า รอให้หน่วยงานราชการทำอยู่ฝ่ายเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทหารตำรวจหรือว่า ทางเทศบาลเองนะครับก็มีภาระงานเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็กำลังก็มีอยู่น้อยนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานเอกชนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนนะครับต้องรักษาบ้านเรานะครับแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้หาดใหญ่น่าเที่ยวนะครับหลายคนอาจจะดูแปลกๆไปนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าสักพักคนก็จะชินคนจะเข้าใจว่าเราพยายามทุ่มเทงบประมาณในเรื่องการดูแลความปลอดภัยของลูกค้าเนี่ย ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของบริษัททีเดียวครับ
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาสั่งการให้เจ้าหน้าที่ใน 4 อำเภอ คืออำเภอจะนะ อำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อย และอำเภอเทพา ซึ่งเป็นรอยต่อกับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ที่ด่านตรวจบริเวณบ้านควนมีด อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นด่านตรวจสุดท้ายของเส้นทางพื้นที่ 3 จังหวัด ก่อนเดินทางเข้าภายในเขตจังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจค้นรถยนต์ที่เดินทางผ่านเข้าออก เพื่อเฝ้าระวังคนร้ายเข้ามาก่อเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดสงขลา
ก็จากที่มีสถานการณ์เมื่อ4 เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ประกอบกับในบริเวณข้างเคียงก็คือที่อำเภอสายบุรีนะฮะซึ่งเพิ่งมีสถานการณ์ไปล่าสุดนะครับนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าในขณะนี้หน่วยงานความมั่นคงทั้งหมดนะครับนะก็ได้มีการวางแผนและบูรณาการกำลังกันนะฮะและก็ส่วนที่กำลังนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีมาตรการตั้งแต่มาตรการเชิงรุกก็คือมาตรการตั้งจุดสกัดนะครับมาตรการด้านการข่าวนะครับแล้วก็มาตรการในการตรวจค้นเป้าหมายที่ล่อแหลมหรือที่เรามีข้อมูลหรือการข่าวว่าจะมี บุคคลในพื้นที่3จังหวัดชายแดนนะฮะเข้ามาพักอาศัยเพื่อจะก่อเหตุนะครับ
หาดใหญ่เมืองศูนย์กลางการท่องเที่ยวของปากใต้ ซึ่งรายได้หลักนั้นนะครับก็เกิดขึ้นมาจากสีสันและอรรถรสจากกิจกรรมการท่องเที่ยว การได้มีโอกาสจับจ่ายสินค้าราคาประหยัด ได้ชิมอาหารรสเลิศนานาชนิด รวมไปถึงการได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็ทำให้หาดใหญ่คึกคักมาโดยตลอด จึงมีผู้คนผ่านเข้าออกจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกันหาดใหญ่ก็ตกเป็นเป้าหมายของผู้ก่อความไม่สงบนะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งทำให้ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ หรือเจ้าหน้าที่ก็ต้องหามาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นทีเดียวครับ
หาดใหญ่ นครแห่งความหลากหลายของวิถีชีวิตผู้คน นครที่มีอดีตอันเรืองโรจน์ ปัจจุบันความรุ่งเรืองยังไม่เคยเสื่อมสลาย ด้วยสีสันและอรรถรสของกิจกรรมการท่องเที่ยว และศูนย์กลางธุรกิจของภาคใต้ ทำให้นครหาดใหญ่มีนักท่องเที่ยวและผู้คนผ่านเข้าออกมากมาย มีการทำธุรกรรมทางการค้าทุกชนิด มูลค่ามหาศาล
ช่วงที่ผ่านมานะครับก็แนวโน้มมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยหาดใหญ่เรามีกิจกรรมใหญ่ๆหลายกิจกรรมตั้งแต่การเก็บตัวนางสาวไทยแล้วก็มีการเดินแฟชั่นระดับโลกนะครับ ต่อมาจนถึงเมื่อ ช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นวันชาติของมาเลเซีย
เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จนทำให้เกิดกระแสข่าวการเข้ามาก่อวินาศกรรมในพื้นที่ธุรกิจท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่ ทั้งจากสื่อกระแสหลักและโลกสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต จนก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน
ขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพเว็บไซต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพปรากฏเป็นรูปถ่ายผู้ต้องหาตามหมายจับที่น่าเชื่อว่าจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนะแต่ว่าตรงนี้ก็มีการเผยแพร่ภาพไปอย่างเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการส่ง SMS มีการส่ง เว็บไซต์นะครับไปเยอะมากนะครับก็ต้องกราบเรียนว่า ในทั้งสองส่วนนั้นในขณะนี้ได้ทำการตรวจสอบแล้วไม่พบเหตุดังกล่าวนะครับยืนยันว่าไม่มีการ ดำเนินการในสองส่วนทั้งแหกด่านทั้งเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่หาดใหญ่ขณะนี้ตรวจสอบแล้วไม่มีนะครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่า ก็มีการปล่อยทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันและท่านก็ยืนยันว่าที่ด่านควนมีดเนี่ยเขาก็มีกล้องและเขาก็ยืนยันว่าไม่มีมันเป็นข่าวลือที่ออกกันมาและทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวก็ขอให้ตรวจสอบกันนะครับ
ทีนี้ในช่วงนี้ เรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับ ความไม่สงบต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับ หาดใหญ่เรามีผลพอสมควรนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทย รอบๆเราเนี่ย 5-6 จังหวัดนี้นะครับ จะหายไปค่อนข้างเยอะ บางวันจะดูรู้สึกว่าหาดใหญ่นี่นะครับถนนเนี่ยค่อนข้างจะโล่งนะครับขับรถก็สบายกว่าที่เคยผ่านมา มันก็เป็นมุมมองอันหนึ่งนะครับว่า คนไทยเราเนี่ยมีความตื่นตัวนะครับเพราะข่าวเนี่ยมันเสพกันทุกวันทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เหตุแรงๆเกิดขึ้นใน3จังหวัดมันก็กระเตื้องขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีผลต่อภาคการท่องเที่ยวของ คนในท้องถิ่นพอสมควรครับ
สถานการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพิ่มมาตรการตรวจเข้มทั้งการตั้งจุดตรวจและสนธิกำลังตรวจค้นหอพักและห้องเช่าต่างๆอย่างเข้มข้นเพื่อสกัดกั้นการลอบแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุร้าย
ในช่วงนี้เนี่ยในชุดสืบสวนเรามีการตรวจค้นเป้าหมายทุกวันนะครับ วันละไม่ต่ำกว่า 20 จุดนะไม่ว่าจะเป็นหอพักบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์นะโรงแรมชั้น 1 โรงแรมชั้น 2 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีการตรวจค้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดำเนินการมาอย่างเป็นระยะระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด EOD ชุดตรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับหรือว่าสุนัขตำรวจนะเรามีการบูรณาการกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่เพิ่มความระมัดระวังพื้นที่โดยรอบของเมืองหาดใหญ่โดยการตั้งด่านบนเส้นทางเข้าออกพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เกือบทุกจุด เพื่อตรวจสกัดรถยนต์ต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่รวมถึงขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าและภาคประชาชนร่วมกันแจ้งเบาะแสผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ด้วย
ในการตรวจนะครับก็ต้องกราบเรียนว่ารถทุกคันเนี่ย เราตรวจโดยละเอียดนะครับเราตรวจด้วยความเข้มงวดนะฮะแล้วก็ทั้งสบชุดสืบสวนเนี่ยรวมทั้งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามนะครับนะฮะตรวจพร้อมกำลังสายตรวจชุดเคลื่อนที่เร็วชุดเดินเท้าเนี่ย ตั้งด่านบูรณาการกำลังร่วมกันแล้วก็ตรวจอย่างเข้มงวดนะครับ รถทุกคันที่ผ่านด่านจะต้องมีเอกสารประจำตัวรถเรียบร้อยนะครับนะรถยนต์รถจักรยานยนต์ทุกคันจะต้องมีเอกสารคู่มือประจำรถเรียบร้อยนะครับถ้าหากว่าไม่มีขณะนี้มาตรการคือยึดอย่างเดียวนะยึดไว้ตรวจสอบอย่างเดียวนะครับนะถ้าท่านขับรถจักรยานยนต์ขับรถยนต์มาแล้วผ่านจุดตรวจจุดสกัดนะครับแล้วไม่มีเอกสารประจำรถไม่มีคู่มือจดทะเบียนรถนะครับที่แสดงได้ว่ารถคันดังกล่าวเป็นของท่านนะครับนะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการตรวจยึดโดยทันทีนะครับ
ก็อยากจะกราบเรียนสื่อมวลชนนะฮะว่า ในเรื่องของความมั่นคงเนี่ย ไม่ใช่ภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะทำได้ เป็นภารกิจที่รัฐไม่ถ่ายโอนให้ เพราะมันเป็นเรื่องของประเทศนะฮะองค์กรท้องถิ่นเนี่ย ไม่อาจที่จะทำเรื่องนี้ได้ไม่งั้นเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหา แต่เราก็ไม่นิ่งดูดาย ทางเทศบาลนครหาดใหญ่เราจัดตั้งเครือข่ายประชาชนเรียกว่าตาสับปะรด แล้วก็มีเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงที่เราทำร่วมกันกับประชาชนและทหารตำรวจ โดยมีศูนย์อยู่ที่ศูนย์มณโฑของทหาร แล้วก็มี อาสาสมัคร ที่โครงการหาดใหญ่ซิตี้คอปเพื่อพิทักษ์เมืองดูแล ให้กับประชาชน เพราะฉะนั้น เครือข่ายของประชาชนเนี่ยจึงเป็น แนวร่วมที่สำคัญที่สุดในการเฝ้าระวังให้กับบ้านเมืองแต่ไม่ใช่คำตอบทั้งหมด คำตอบทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ การแก้ปัญหาที่รากหญ้าอย่างแท้จริงไปถึงรากถึงโคนอย่างแท้จริง แต่เราต้องระมัดระวังและเฝ้าระวังและตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ตื่นตระหนก เราจะสนับสนุน แนวทางของรัฐบาลและก็แนวทางของฝ่ายความมั่นคงทุกอย่าง
นี้เราก็คอยสอดส่องดูแลให้ทางศูนย์เขามีอะไรปุ๊บเรารายงานเลย นะฮะเราจะเข้าไปดูอะไรผิดสังเกตเขาจะมีการสอนไงฮะของศูนย์ก็จะแนะนำมาก่อนว่าเนี่ยเวลาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ทำยังไงบ้าง นะฮะเจอเหตุผิดปกติ ให้ดูยังไงแล้วก็จะมีรายงานมาบอกทางศูนย์ว่าเนี่ย มีอะไรเข้ามาทางศูนย์ก็จะรายงานมาทางหน่วย
สำหรับการสังเกตนะครับ การสังเกตเนี่ยเราจะมีใบปลิว จะมีรูปถ่ายของรถต้องสงสัย หรือว่าคน หรือว่าสิ่งที่ต้องสงสัยทุกอย่าง เราสามารถรู้ได้แต่ มันเป็นอะไรที่บางทีเราเปิดเผยไม่ได้ คือว่าเราจะรู้กันว่า แต่เราคือเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำงานด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ตรวจสอบออกเวรยามตรวจสอบเป็นปกติทำงาน เราจะแจ้งใช้วิทยุสื่อสาร แจ้งเข้าศูนย์ใหญ่ตลอดครับ
แล้วก็เท่าที่พวกผมนะครับพวกผมที่ทำงานในตลอด24 ชั่วโมงอะครับเฝ้ากันสลับเวรเข้ากันครับผม
ถ้าว่าเห็นนั่นก็บอกก็เลยแต่ว่า นั่นแหละตอน เมื่อก่อน ที่ก่อนนู้นที่ระเบิดมานั้น ป้าก็ขายของอยู่ตรงโน้นเนี่ยหน้าลีกาเด้นเนาะ
ในส่วนของบรรดาห้างร้านในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต่างก็หามาตรการป้องกันความเสียหายไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบๆตัวห้างและห้ามรถยนต์ติดแก๊สเข้าไปจอดในลานจอดรถ รวมทั้งตรวจค้นรถทุกชนิดอย่างละเอียดก่อนเข้าขณะที่ห้างสรรพสินค้าบางแห่งเช่นห้างสรรพสินค้าไดอาน่าดีพาร์ตเมนต์สโตร์ซึ่งตั้งอยู่ย่านถนนศรีภูวนาถเขตเทศบาลนครหาดใหญ่โดยลงทุนนำท่อซีเมนต์ความสูงประมาณ1 เมตรมาสร้างเป็นแนวกำแพงคอนกรีตตลอดความยาวเกือบ100 เมตรเพื่อลดความสูญเสียหากเกิดเหตุการณ์ลอบวางระเบิดคาร์บอมรวมทั้งห้ามรถยนต์ทุกชนิดจอดบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้ายกเว้นรถโดยสารและรถขนส่งสินค้าเท่านั้น
คือเรามองอย่างนี้ครับว่า เรามาวิเคราะห์จุดเสี่ยงนะครับจุดเสี่ยงเนี่ยก็คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่ก็ดีนะครับใน3จังหวัดก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์บอมหรือคาร์บอมเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย นับว่าเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวท่อนะครับที่เราวางเนี่ยอาจจะมีเป็นทรายข้างในนะครับ เราก็พยายามว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาหน้าห้างเนี่ยเราก็ จะพยายาม soft แล้วก็ save ลูกค้าเรามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวกำบังอย่างหนึ่งนะครับที่กำลังความสามารถเราจะทำได้นะครับเราก็พยายามทำทุกวิถีทางแต่ว่า เราอาจจะดูว่าห้างสวยน้อยลงนะครับสวยน้อยลงนะครับคุณเนตรเอง ก็ยอมรับว่าห้างสวยน้อยลงแต่ว่าถ้าเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเนี่ยเราก็ยินดีครับเพราะว่า แค่แนวท่อหน้าห้างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เรามีกำลังที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยดูแลนะครับห้ามจอด ทิ้งรถหน้าห้างมีเพิ่มกำลังรอพอเพิ่มCCTV เข้ามานะครับจากเดิมที่มี สัก 70-80 ตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกประมาณสัก 30-40 ตัวเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับแล้วก็ รถที่เข้ามาในห้างเนี่ยตอนแรกๆแล้วลูกค้าอาจจะรำคาญนิดนึงเพราะว่ามีการตรวจสแกนบัตรทุกจุดเลยนะครับตอนนี้เนี่ย
ทางจังหวัดเองเนี่ยก็เรียกร้องให้แต่ละห้างแต่ละโรงแรมเนี่ยได้เพิ่ม เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มขึ้นอีกนะครับซึ่งการเพิ่มเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยนะครับ บางแห่งเนี่ยก็ไม่มีความพร้อมนะครับแต่ก็มีบางแห่งก็เริ่มทำแล้วนะครับก็จะสังเกตได้ว่าบางแห่งเนี่ยขอใช้บัตรประชาชนไปสแกนนะครับลงจากรถตรวจสอบอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าความร่วมมือของภาคเอกชนนี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ถ้าหากว่าจะให้มันเต็มร้อยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันต้องมาปลุกกระแสอีกพอสมควรนะครับเพราะหาดใหญ่ เคยที่จากประวัติที่ผ่านมาก็จะพอผ่านช่วงวิกฤตไปเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยวางเริ่มปล่อยวางอันนี้นี่ต้องกระตุ้นตลอดเวลานะครับ
ก็ในเรื่องเฝ้าระวังเนี่ยก็แล้วแต่ฝ่ายความมั่นคงนะฮะแต่ของเราเราก็มีจุดของเราว่าเราจะเฝ้าระวังตรงไหนก็ไม่อยากจะชี้โพรงให้กระลอกกัน บางเรื่องอยากจะพูดผ่านสื่อมวลชนว่าบางเรื่องเนี่ย ราชการทำอะไรไม่จำเป็นต้องบอก ไปยัง ประชาชนมากทุกเรื่องทุกอย่าง เพราะว่าบอกไปมันก็เปิดเผยความลับให้ผู้ก่อการร้ายทราบ แต่เราก็รู้ว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่เราควรจะต้องทำ ก็ขอให้ความมั่นใจนะว่าวันนี้เนี่ยคนหาดใหญ่เนี่ย ยังตื่นตัวและก็ยังช่วยกันอยู่และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารตำรวจและทุกคน
ส่วนของภาคเอกชนก็ได้ติดประกาศข้อความแจ้งเตือน รวมถึงลักษณะของรถยนต์ต้องสงสัยที่ถูกโจรกรรม และอยู่ในข่ายที่จะถูกนำมาซุกซ่อนระเบิด ที่มีอยู่ไม่น้อยกว่า 10 คัน โดยติดตามสถานที่สาธารณะ เช่น ห้างสรรพสินค้า ย่านการค้า และบริเวณจุดตรวจ โดยขอความร่วมมือพ่อค้า แม่ค้า และภาคประชาชนร่วมกันสอดส่องหากพบรถต้องสงสัยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันที อย่างไรก็ตาม สภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่ ยังคงมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์เข้ามาท่องเที่ยวตามปกติ
ตอนนี้ก็กลับมาคึกคักนะฮะ ในช่วงวันหยุดหรือช่วง วีคเอนด์เนี่ย โรงแรมเนี่ยก็จะเต็มและรถจะติดมาก นอกจากนั้นในภาคส่วนอสังหาริมทรัพย์ ก็เฟื่องฟูดี ก็คิดว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ที่ผ่านมาเท่าที่ดูแล้วแนวโน้มมันก็ดีขึ้นนะครับแต่จะบอกว่าตัวเลขเนี่ยมันหายไปจากปีก่อนๆไหมก็ต้องยอมรับว่าหายไปนะครับในช่วงวันชาติมาเลเซียเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย รอบในหาดใหญ่เราอะนะครับ อัตราในการเข้าพักเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เรียกว่าเต็ม แต่ถ้ารอบออกไปสักนิดหนึ่งก็ถือว่ายังห่างอยู่ประมาณสัก 20-30% นะครับ แตกต่างจากปีที่ผ่านมาซึ่งถ้าเป็นช่วงวันชาติมาเลเซียแล้วเนี่ย ทั้งรอบในรอบนอกเนี่ยนะที่พักจะเต็มหมดนะครับแล้วคนก็จะเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ปีนี้ก็เท่าที่ดูแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันก็เบาบางลงไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่า ผิดปกติมากจนเกินไปนะครับ
มาเลก็ไม่ค่อยกลัวลูกเออ มาเลก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ มาเลเห็น มันนึกว่า มาเลเขาก็ แบบนั้นไง ไม่กลัวหรอกเขามาเที่ยวเขามาเที่ยว เขามาพักโรงแรมนู่นบ้างมาพักโรงแรมนี่มั้ง
พี่ไม่กลัวเลย ก็ธรรมดาแต่ก็เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังยังไงบ้าง
ก็ตรวจดูว่ารถต้องสงสัยที่เขาแจ้งเข้ามาทาง วิทยุเครื่องแดงอะนะก็ตรวจดูว่ามีรถต้องสงสัยอะไรมั่ง รถที่ผิดสังเกตหรือว่าคนที่แปลกหน้าเดินเวียนบ่อยๆนี่ก็จะแจ้งเข้าไปทาง ศูนย์วิทยุคอนโทรวิทยุเครื่องแดง
ไม่คือของผมเนี่ยผมจะทำงานผมมีอาชีพของผมใช่ไหมฮะผมก็พกวอไปเรื่อย แต่ในอันดับต้นคือเวลาผมออกมาจากพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่ผมต้องรายงานศูนย์ก่อน ว่าตรงนี้เรียบร้อยนะแล้วผมก็จะฝากเพื่อนบ้านอยู่แถวนั้นนะฮะว่ามีเหตุการณ์อะไรให้ โทรศัพท์หาผม ผมจะเป็นคนรายงานเข้าไปทางศูนย์ ผมจะฝากเพื่อนบ้าน นะฮะ
นี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับอย่าลืมแนะนำและติชมรายการกันเข้ามานะครับวันนี้จะลากันไปด้วยนิทรรศการศิลปกรรมชุดเลือดเนื้อวิญญาณและความรักของศิลปินกลุ่มเลใต้ซึ่งสะท้อนเรื่องราวและวิถีชีวิตของความเป็นปักใต้ออกมาด้วยงานศิลปะนะครับซึ่งจัดแสดงอยู่ณหอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติซึ่งอยู่ภายใน สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จะแสดงมาแล้วตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาและจะมีไปจนถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้อย่าลืมแวะไปชมกันให้ได้นะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ผมธีรยุทธเกณฑ์บุตรและทีมงานสวัสดีครับ